สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูเจ้า Lamborghini ตัวใหม่นะครับนั่นก็คือเจ้า Lamborghini Revuelto เพื่อนโอ้โหนี่เลย สุดเลยทุกคนเป็นไง วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวและ Revuelto คันละห้าสิบกว่าล้านครับทุกคน เดี๋ยวเรื่องสเปคและออปชันเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะว่าคันนี้ มีสเปคและออปชันอะไรบ้างโคตรสวยครับทุกคนรถเหลืองล้อดำเบรกเหลืองภายในก็จะเป็นดำตัดเหลืองนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูนะว่าคันนี้จะมีสเปคและออปชันอะไรบ้างแต่ราคานี้เดือดมากเพื่อนประมาณห้าสิบกว่านะคันนี้ก็ยังถือว่าออปชันกลางๆนะถ้าเกิดแบบกดเต็ม maximum เขาเลยประมาณหกสิบกว่านั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามนะว่าคันนี้ Revuelto มีสเปคอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปไปครับทุกคนไปรับชม Lamborghini Revuelto กันเลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่เบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตมารับชมรถพี่เบลหน่อยนะครับถามนิดนึงพี่เบลทำไมถึงชอบ Revuelto อ่ะพี่
ก็มันเป็นตัวใหม่ที่มาแทนเอ่อ Aventador ครับ
อ่าครับผมก่อนหน้านี้เราใช้ตัวไหนมาก่อนครับ
ผมเคยใช้ Huracan ทั้ง gen แรกแล้วก็ตัว Evo แล้วก็มีเอ่อสองเก้าหก
ครับ
จี ที บี
อ่าครับ
ครับ
ความรู้สึกต่างกันไหมพี่พอขยับมาเป็น Lambo พันม้า
ก็ต่างครับ
อ่าครับผม feeling ต่างแตกต่างเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับรถรถใหญ่กว่า
อ่ารถใหญ่ขึ้นเอาจริงทรงก็จะคล้ายๆกับ Aventador ป่ะพี่
อืม มันก็มันเป็น model change นะครับ ไซส์มันก็คือไซส์เดียวกัน
อ่าครับผมทรงก็จะใหญ่ๆยาวๆคล้ายๆกันถูกไหมพี่แต่ว่าเรื่องความแรงก็คือต่างกันเยอะเลย
ครับผม ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูออปชันนิดนึงนะเพื่อนนะว่าอย่าง Lamborghini Revuelto คันนี้ของพี่เบลมีออปชันอะไรบ้างอย่างคันนี้พี่เบลกดออปชันไปเยอะไหมพี่
อืม ประมาณเกือบเกือบห้าสิบสองครับ
ประมาณเกือบห้าสิบสองแล้วถ้าเกิดรถเปล่าประมาณเท่าไหร่พี่
อ่าสี่สิบเจ็ด สี่เก้าครับ
อ๋อราคาเริ่มต้นถูกไหมครับยังไม่รวมออปชันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันนิดนึงพี่เบลอย่างด้านหน้าคันนี้พี่เบลจิ้มออปชันอะไรบ้างครับพี่
ครับผม เอ่อตอนนี้ที่เห็นหลักๆก็จะเป็นพวกตัว เอ่อ high gloss ครับ ตัวที่เป็นดำเงา
อ่าครับ อ๋อพวกตรงนี้
ครับผม ครับ
ถ้าเกิดไม่จิ้มเขาจะเป็นสีอะไรอะพี่
เป็นสีดำด้านครับ พวกเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็พวกกระจกข้าง
โอเค ครับ
ตัว diffuser หลัง แล้วก็ตัว
ครับ
skirt
อ่าครับผม
แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็เอ่อตัวห้องเครื่อง
ครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่กันนะเพื่อนนะอย่างด้านหน้าก็จะเป็นพวกอ่า high gloss ถูกไหมพี่ตรงนี้
ครับผม
ถ้าเกิดไม่กดก็จะเป็นสีดำด้านๆเหมือนพลาสติกถูกไหมพี่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคาร์บอนถูกไหมพี่
ใช่ครับ สีแบบแบบเนี้ย ใช่จริงๆก็เป็นคาร์บอนหมดเลย
อ่าครับผมก็คือตัวถังก็เป็น monocoque เนาะแต่แค่เหมือนเพื่อนๆจะไม่ได้เป็นลายคาร์บอนถูกไหมพี่แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้เป็นลายคาร์บอนโชว์อ่ะก็คือจะต้องอีกราคาหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็จะต้อง add เพิ่มเข้าไปนั้นเพื่อนนะซึ่งอันนั้นอ่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงมากถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนๆไม่กดมานะมันจะเป็นสีแบบนี้ถูกไหมพี่เบล
ใช่ครับ
อ่าจะเป็นดำด้านๆแบบนี้นั้นเพื่อนนะแต่ว่าพอจิ้มมาเป็น high gloss ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยดำเงาประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่เบลถ้าเกิดรอบคัน
รอบคันถ้าครบครบเลยเนี่ยประมาณล้านห้าล้านหก
ประมาณล้านห้านั้นเพื่อนนะเฉพาะตัวชุดแต่งที่เป็น black high gloss นะครับโอเคแล้วอย่างพวกกล้องด้านหน้าตรงนี้ต้องจิ้มไหมพี่เบล
กล้องต้องจิ้มครับกล้องเป็นเป็นกล้องสามหกศูนย์นะครับ
กล้องต้องจิ้ม อ๋อกล้องต้องจิ้มแต่เซ็นเซอร์มีให้ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เซ็นเซอร์มีให้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับทุกคนโอเคชุดด้านหน้าประมาณนี้นะเพื่อนนะต่อไปสีนิดนึงพี่เบลทำไมถึงเลือกซื้อสีเหลืองอะพี่
อ๋อชอบส่วนตัวครับสีเหลือง
อ่าครับผมแล้วต้องเสียเงินไหมพี่สีเหลือง
สีเหลืองนี้ฟรีครับ
อ๋อก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้สีนอกเหนือจากนี้ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มถูกไหมพี่
ครับคือ
อ่า
คืออย่าง Lambo นะครับเขาจะแปลกนิดนึงก็คือว่า
ครับ
สมมติอยู่ในรุ่นของตัว Revuelto เนี่ยสีเหลืองอย่างเงี้ยสมมติตัวนี้ฟรีใช่ไหม
ครับ ครับ
พออยู่ใน Huracan Evo เนี่ย
ครับ
เสียตังค์
ครับ
แต่พอสีแดงอยู่ใน Evo ฟรี
อ่าครับ
พอมาอยู่พอมาอยู่ใน Revuelto เสียตังค์
ครับผม
อ่าเขาจะสลับกันหลายๆหลายๆสีเขาจะมีสีฟรีอยู่บางตัว
ครับ อ๋อ
แต่หลักๆขาวดำเทาเงินเนี่ยฟรีทุกอันอยู่แล้ว
อ่าครับผมก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะเพื่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้พวกสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายประมาณล้านหนึ่งได้ป่ะพี่ถ้าเกิดเปลี่ยนสี
ครับ เอ่อมันมีตั้งแต่ล้านต้นๆจนถึงสองล้านกว่าแล้วก็ไปอีกเลยครับ
ครับ ก็แล้วแต่นะว่าจะชอบแบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้สีพิเศษอ่ะก็จะต้องแพงขึ้นอีกถูกไหมพี่
ครับผม
โอเคอ่ะเรื่องสีเราจบแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างเพิ่มนะครับอย่างด้านข้างอันนี้ก็คือจะเป็นล้อ config ถูกไหมพี่เบล
ใช่ครับ
อ่าถ้าเกิดล้อธรรมดาไม่ใช่ทรงนี้ถูกไหมพี่
อ่าล้อธรรมดา
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมพี่อีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็
อีกแบบหนึ่งครับ
config มา
อันนี้ข้างหน้ายี่สิบเอ็ดหลังยี่สิบสอง
โอเค อันนี้จะเป็นหน้ายี่สิบเอ็ดหลังเป็นยี่สิบสองนะเพื่อนนะตัวล้อนี้อีกประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่เบลถ้า config มา
ประมาณสี่แสนปลายๆครับ
สี่แสนปลายๆซึ่งมันก็จะไม่ได้แพงเหมือนพวก Huracan เนาะ
ใช่ครับ
อ่าครับผมแล้วก็ตัวเบรกก็คือจะเป็นเซรามิกมาอยู่แล้วแต่ว่าคาลิปเปอร์อันนี้ก็ต้องเสียเงินถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่านี่นะทุกคน ให้มัน match กับสีรถนะตัวคาลิปเปอร์ก็เป็นสีเหลืองนะครับอันนี้ก็ต้องเสียเงินนะเพื่อนนะแล้วอย่างคันนี้ต้องจิ้ม lifting ไหมพี่
ไม่ต้องครับมากับรถครับ
อ๋อก็โชคดีนะเพื่อนนะปกติถ้าเกิดพวก
ครับ
Huracan ก็จะต้องจิ้มหน่อยพี่
ครับผม
อ่าโอเคแต่ว่า Revuelto นี่คือให้ lifting มาเลยนะเพื่อนนะแล้วก็นี่ผมไม่ดูนะอย่างตัวถังเขาอาจจะเป็นนี่ monocoque แบบนี้นะทุกคนนะนี่เห็นไหม นี่แล้วก็อย่างด้านข้างก็คือตรงเนี้ยที่เป็นชุดแต่งสีดำเงาเนี้ยอันนี้คือเป็น high gloss ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ นี่ผมไปดูนะอย่างตรงเนี้ยทุกคนเนี่ย ด้านหลังที่เขียนว่า Revuelto นะนี่ เพราะว่าถ้าเกิดไม่จิ้มอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนสีดำด้านๆนะครับทุกคนตรงนี้เป็น black high gloss เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายนิดนึง อย่างด้านท้ายมีจุดไหนบ้างครับพี่เบล
เอ่อก็ปลายท่อครับตัวนี้
อ่าครับ
เป็นสีดำถ้าไม่จิ้มจะเป็นสีไทเทเนียม
อ๋ออ่ะเรามาดูปลายท่อนิดนึงนี่ แต่เรื่องเสียงไม่แตกต่างถูกไหมพี่
ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
โอเคเพราะว่าของเดิมเขาจะให้ไทเทแต่ว่าพี่เบลก็จิ้มเป็นดำด้านเนาะ
ครับ
อ่าแต่เสียงเหมือนเดิมนะเพื่อนนะไม่แตกต่างนะครับอันนี้คือเสียงเงินนะแล้วก็อย่าง diffuser ตรงนี้ที่พี่เบลบอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าก็คือจะเป็น black high gloss นั้นเพื่อนนะนี่ ดำเงาเนาะตรงนี้ ผมไปดูนะ นี่ประมาณนี้ อันนี้อยากทราบแบบพี่เบลปกติในไทยเขานิยมจิ้มกันไหมที่เป็นคาร์บอนนะ
ถ้าจิ้มเป็นคาร์บอนไม่ค่อยมี
ครับ ไม่ค่อยมี เพราะว่า
มีแต่น้อย
เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงใช่ไหมพี่
ใช่มันจะมีมันจะมีแพ็คแพ็คบนกับแพ็คล่าง
อ่าครับผม
แพ็คละประมาณสองล้านห้า
โอ้โหแพ็คละสองล้านห้าเพื่อนนะ
ถ้า full หมดเลยอ่ะ ก็ห้าล้านกว่า
โอ้โห ก็คือเป็นคาร์บอนแบบ full package รอบคันเลยประมาณห้าล้านกว่านะเพื่อนนะ
ใช่ ใช่ ส่วนที่เห็นเป็นดำเงาก็จะเป็นคาร์บอนหมดเลย
อ่าครับผมครับผมเนี่ยพวกตรงเนี้ย ปกติเขาจะเป็นคาร์บอนอยู่แล้วถูกไหมพี่เบล
ใช่ครับ
แต่แค่เราไม่ได้โชว์นะเพื่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะโชว์คาร์บอนก็จะต้องเพิ่มอีกนะเพื่อนนะ ถ้าเกิดเอาเป็นรอบคันเลยก็ประมาณห้าล้านกว่านะครับ โอเค แล้วอย่างตรงฝาเครื่องอะพี่เบล
ครับตัวนี้เป็น option เหมือนกันครับ
อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นดำเงาเนาะพี่เบลเนาะ
ครับ
โอเค อันนี้ก็คือรวมในล้านห้าหมดแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้คาร์บอนก็สามารถจิ้มได้นะ และอย่างตรงที่เป็นตะแกรงอะพี่เบล
ตะแกรงเนี่ยของเดิมอันนี้เป็นของเดิมเป็นสีดำ
อ่าครับผม
ดำด้านแต่ถ้าเป็น option จะเป็นไทเทเนียม
อ๋อ
มันจะมันจะกลับกันกับเป็นตัวท่อ
อ่าอ่าครับพี่ ก็คือตะแกรงเราไม่ต้องเสียเงิน
ไม่เสียครับ
ไม่เสียเงิน โอเค ก็คือ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ เพราะว่าของเดิมอ่าจะเป็นตัวสีดำด้าน แต่ว่าถ้าเกิดอยากเพิ่มก็จะเป็นไทเทเนียม
ครับ
โอเค ต่อไปอยากรู้พี่เบลมีหลาย ๆ คนสงสัยเนาะ Revuelto เขาไม่มีกระจกปิดเครื่องใช่ไหม เวลาฝนตกหรือว่าขับรถอะไรเงี้ยมันมีปัญหาไหมพี่
อ่าไม่มีครับขับได้เขา
ขับได้ปกติ
ทดสอบมาแล้วครับ
อ่าครับผมเนี่ยเห็นไหมทุกคนคือไม่มีกระจกกั้นห้องเครื่องเลยนะ ก็คือเปิดโล่งแบบนี้เลย
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงพี่เบล
ได้ครับ
อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะว่ามีออปชันและสเปคอะไรบ้าง อันนี้เคยขับ Aventador มาก่อนไหมพี่เบล
เคยลองครับแต่ไม่เคยขับเคยลองแต่ไม่เคยแบบไม่เคยเอาไปขับจริงครับ
ขึ้นลง อ่า ขึ้นลงแตกต่างกันไหมพี่เบล
แตกต่างอันนี้ประตูมันเปิดกว้างกว่าครับ
อ๋อ ถ้าเกิด Avan นี่คือเปิดตรงๆนะพี่เนาะ เป็นกรรไกรใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค อย่างภายในมีออปชันอะไรบ้างพี่เบล
ภายในก็จะมีพวก ที่ขาดไม่ได้เลยครับพวกที่วางแก้วนะครับแต่นี่ได้สองอันแล้วนะ
ที่วางแก้ว อ่า อ๋อ อันนี้ก็ต้องเสียเงินถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับผม
แล้วก็มีจอนะครับแต่จอเนี่ยบังคับใส่อยู่แล้วสี่แสนกว่าบาท
มีจอ อ๋อ นี่คือบังคับจิ้มเลย
ใช่ครับ
ไม่จิ้มไม่ได้ด้วย โห
ไม่ได้ครับเขาเอาออกไปได้
อ่าครับผม อ๋อ นี่ คนนั่งก็จะเห็นนะเพื่อนนะว่าอยู่โหมดอะไรความเร็วเท่าไหร่นะเพื่อนนะ อ๋อ โอเค แต่ว่าจอนี้เขาบังคับนะ พวกคาร์บอนตรงนี้คือต้องจิ้มไหมพี่เบล
เป็น standard ของ Revuelto ครับ
อ๋อ โอเค ถ้าปกติพวกตัวเล็กๆเขาจะต้องจิ้มถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคนี่ พวกกรอบแอร์ที่เป็นคาร์บอนตรงนี้ อันนี้คือมากับโรงงานเลยนะเพื่อนนะ ปกติถ้าเป็นพวก Huracan อ่ะ เราจะต้องเสียเงินแบบหลายแสนมากเลยนะ ที่จะเอาคาร์บอนแบบกรอบแอร์แบบเนี้ย แล้วอย่างโซนตรงกลางมีอะไรบ้างพี่เบล
ก็ ออปชั่นมีพวกเดินด้ายนะครับแล้วก็ตัวเดินด้ายพวงมาลัย
อ่าครับ ครับ หลักๆก็คือภายในจะเป็น stitching อ่าดำตัดเหลืองถูกไหมพี่
ครับผม
โอเคเนี่ยอย่างตัวเบาะอันนี้เบาะเดิมถูกไหมพี่เบล
เบาะเดิมครับ
เบาะเดิมเนาะไม่ได้จิ้มโอเคก็คือจะเป็นด้ายเหลืองนั้นเพื่อนนะแล้วก็จะมีโลโก้ Lamborghini อันนี้คือเสียเงินหมดถูกไหมพี่เบล
ครับ
เสียเงินหมดเลยแล้วอย่างตัวเบาะไฟฟ้าพี่
อันนี้เป็น fully electric ครับ
อ่าครับผม
คือถ้าเราไม่กดเราจะเลื่อนได้แค่แบบหน้าหลัง
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติกดมาก็จะปรับด้านหลังได้ปรับขึ้นลงได้
อ่าครับพี่ครับพี่อ๋ออันนี้คือก็ต้องเพิ่มเงินนะเพื่อนนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องเพิ่มเงินแล้วอย่างตรงตรงกลางนี่คือต้องเพิ่มไหมพี่
คาร์บอนที่เห็นนะครับฟรีหมดเลยครับ
อ่าครับ อ๋อนี่คือฟรีหมดเลยแล้วก็ตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ตรงที่สตาร์ทเกียร์ต่างๆก็คือเป็นคาร์บอนแบบด้านหมดเลยนะเพื่อนนะ โอเคประมาณนี้อันนี้ถามเพิ่มพี่เบลแลมโบพันม้าขับยากไหมครับ
คันนี้ขับง่ายครับขับเหมือน
ขับง่าย
Huracan เลยครับ
อ๋อก็คือเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างไม่ได้แบบแรงจนน่ากลัวถูกไหมครับพี่เบล
อ๋อแรงครับแต่ขับง่าย
อ๋อ <laughs> โอเค โอเคครับผมแล้วอย่างคันนี้อนาคตมีจะทำอะไรไหมพี่เบล
<laughs> เอ่อ ยังไม่รู้เลยครับ
อ่าครับคันนี้มันมีแต่งอะไรได้ไหมพี่
ครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องรอสักระยะหนึ่งก่อนให้แบบ
อ่าครับ
เอ่อให้ของแต่งออกมาก่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยมีครับ
อ๋อเพราะรถมันค่อนข้างใหม่ถูกไหมครับ
ครับ
อ๋อปกติในไทยนะตอนนี้เขามีกันกี่คันแล้วพี่ Revuelto
อืมผมคิดว่าต้องมีสักห้าหกคันแล้วมั้งครับตอนนี้
ห้าหกคันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคได้เลยพี่เบลประมาณนี้ถ้างั้นผมรบกวนฟังท่อสักนิดหนึ่งครับพี่เบล
ได้ครับผม
อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อนิดนึงนะผมก็ไม่เคยได้ยินเลยนะท่อ Revuelto อ่ะเดี๋ยวมาลองดู เสียงดังใช้ได้เลยเนี่ย ปกติเขาเสียงดังไหมพี่เบล
ดังครับ
ดังใช่ไหม
ครับ
โอ้ตอนแรกเข้าใจว่ารถ plug-in จะไม่ดังนะ ดังนะเนี่ย
เราสตาร์ทได้สองแบบสตาร์ทแบบเป็นเครื่องยนต์กับสตาร์ทแบบเป็น อี วี ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
ถ้าเกิดโหมดแรกเลยตอนที่สตาร์ทคือจะเป็นไฮบริดก่อนถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อก็คือจะไม่มีเสียงแต่ว่าถ้าเกิดเปิดสปอร์ตเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย
ก็หมุนตรงนี้ครับมันจะเปิดเป็นแบบสตาร์ท อันนี้จะเป็นซีต้าแต่ว่าซีต้านี่คือไฟฟ้าแต่ว่าตอนนี้แบตผมหมด เขาก็เลยบังคับให้กดเป็นเครื่องยนต์สตาร์ท
อ๋อครับผมครับผมเดี๋ยวดับเครื่องให้ผมหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
โหดังมากทุกคน เดี๋ยวผมถามนิดนึงพี่เบลไอ้ปุ่มเยอะๆตรงนี้มันอะไรบ้างอะพี่
อ๋อตัวนี้เป็นโหมดขับขี่ครับ
อ่าครับผม
มันจะมีไฟฟ้ามีซาด้า
ครับ ครับ
มีสปอร์ตมีคอซ่า
ครับผม
นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
อี วี เหรอพี่ใช่ไหม
เป็นพวกแบบ hybrid perform recharge
อ๋อ โอเคโอเค
อ่าจริงๆมันมี performance อีกอันหนึ่งแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นเพราะว่ามันต้องมันต้องขับก่อนเดี๋ยวมันจะโชว์ขึ้นมา
อ๋อโอเคครับผมประมาณนี้แล้วอย่างไอ้ตรงข้างล่างปุ่มข้างล่างตัว lifting ป่ะพี่ตรงพวงมาลัย
ตัวนี้ lifting ครับ
อ๋อ lifting
ใช่ตัวนี้เป็นตัวบังคับเลน
โอเค บังคับเลนอ๋อมีตัวบังคับเลนด้วยนะไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านซ้ายเหมือนแลมโบปกติถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกที่ปัดน้ำฝนนะเพื่อนนะโอเค
ใช่อันนี้ยกยกหาง
อ๋อนี่มียกหางด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคมีเปิดหางด้วยทุกคนก็คือเปิด wing นะครับโอเคอันนี้จะเป็นพวกเรื่องระบบไฟเขานะโอเคนี่ผมไปดูนะตรงเรือนไมล์เขาอ่ะเขาจะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะอันนี้ถามเพิ่มพี่เบลถ้าเกิดเราอยากได้ paddle shift เป็นคาร์บอนนะต้องเพิ่มเงินไหม
เอ่อมันจะมากับตัวคอพวงมาลัยคาร์บอนด้วย
อ่าครับพี่
กับตัว Paddle Shift
ครับผม
เพิ่มประมาณสัก ล้านหนึ่งครับ
โอ้โหสองชิ้นน่ะเหรอพี่
ใช่จะตรงช่วงนี้ตรงนี้
อ๋อคือคอเป็นพวงมาลัยเป็นคาร์บอนหมดเลย
แล้วก็มี มีตรงถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีตรงนี้ด้วย
อ่าครับพี่
ประมาณละล้านหนึ่ง
ประมาณล้านหนึ่งนะเพื่อนนะโอ้โหถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้ตรงเนี้ยที่เป็นคาร์บอนนะแล้วก็
ครับผม
paddle shift คาร์บอนคอเป็นคาร์บอนประมาณล้านกว่านะเพื่อนนะโอ้โหสุดมากเลยโอเคประมาณนี้พี่เบลวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนี่นะเพื่อนคลิปนี้เราพามารีวิวเจ้า Lamborghini Revuelto นะโอ้โหเป็นไง คันจริงคือหล่อมากสวยมากเลยนะคันนี้ก็เป็นสีเหลืองด้วยนะน่าจะเป็นคันเดียวในไทยเลยป่ะพี่สีเหลือง
ไม่ครับ
อ๋อมีอีกเหรอพี่สีเหลือง
มีอีกหลายคันครับ
อ๋อสีเหลืองมีอีกโอ้โห
ครับ
สุดมากเลยนะเพื่อนนะผมเคยเห็นแค่สีส้มสีเขียวแล้วก็สีเหลืองของพี่เบลเนี่ยแหละประมาณนี้นะเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยนะครับประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าอยากให้รีวิวรถอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าใครที่มีรถสวยๆนะอยากจะถ่ายคลิปกับผมก็สามารถส่งรูปรถกันมาได้นะที่เพจ Ball VCK นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sounds.